จะบ่ได้ขวดถ่านบ่มื้อนี้
บ่ แรง
มื้อแรงพูบ่ โดย
แล้วหักมันอยู่
ไม่หยังแม่นี่ไม่น้ำนองบ่
ไม่สำคัญ
ไม่สังคำ
เออได้เป็นค
ไม่น้ำนองเดียวนี่กระทะสีซบแดงไปลอยอยู่
เขาป่ากระทาสู่เห็น ไม่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขสุขคนเนาะเพราะว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่ป่าอยู่ดงเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาเบิ่งปะนางปะแต่งตัดไม้เนาะแล้วก็สิไปเบิ่งแม่น้องดอกคูณแหย่ไข่มดแดงเนาะมื้อนี้แม่น้องดอกคูณออกมาแหย่ไข่มดแดงเนาะโดย มื้อนี้ก็มากับน้องอนนท์สองคนเนาะพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นก็เข้าป่าตัดพื้นนำกันนี่แหละเนาะโดยไปติดตามหับส้มนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดบอนปะนางตัดใหม่แล้วเนาะอันนี้ก็น้องอนนท์ <laughs> ล่มเด้อลูกเด้อคอยย่างเด้อมีแต่เครือเด้อน่ะ มื้อนี้พาอนนท์เข้าป่าเนาะ นี่ก็กองพื้นปะนาง โอ้ สบายดีเด้อทางนี้เด้อ สมังง่อยขากแท้อันนี้
เอาอยู่ได้น่ะ
ระวังตกเด้อ
ย่างคนเชียง
ขาแห้งอันน่ะอยู่น่ะ ยืนเทียงเทียงไหนได้
หาบนย่างอยู่
คือข่าวแต่เด็กแต่เศร้าแท้หมดนี่ ทางป้าแต่งมามาแต่เฮือนว่ะ เอิ้นหาอยู่เทียงผัดบ่เห็นว่ะ
บ่เห็นแล้วเขาก่อน
ป้าแต่งเมื่อหับสาวดวงเนาะมื้อเช้านี่
เมื่อยรอ เมื่อยรอเขาก่อนเพิ่น ไม่ใช่ว่าห้างบดแดงเห็นมือว่านี่นี่นี่
แย่ได้อยู่ว่ามันสูงโพด
ที่มันแตกเลย
ไผพันอยู่ทางน่ะบ่หลอดบ่
ไม่หลอด
บ่หลอดเนาะอยู่ในป่าก็มีแต่คน <laughs> หันไปทางใดก็มีแต่คนเนาะ ทางในนี่ก็แม่สะดวงกับป้าแต่งเนาะ ไม่ใช่หางหมูแดงปะนาง หางน้อยๆนี่เห็นได
แม่น
หางบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แถวได้บักหลายๆหนึ่งเด้ได้และถวยเผลอ
แม่นบ่ สะแท้มากับไผ
มากับข่อยนี่แหละพาเราไปแหง่
ดอกคูณบ่ได้มานำบ่ นี่ปะนาง
พูดไปโรงเรียน
ปะนาง หางนี่นี่นี่เอามือเป็นงาเลยนี่
เออนั่นละเขายังว่า
อ้อ ไผอันนี้ลงให้เจ้าไผตัดลงให้เจ้า
อย่างเล็กหน่อย
จ้างเด็กน้อย ผู้ใหญ่บ่จ้างบ่
ใหญ่
<laughs> ผู้ใหญ่บ่จ้าง
ใหญ่แห้งบ่ถึง
คือบ่เอาไม้นักๆเอาไม้เบาแท้เกิดไผ
เอาตัวใดมันเอาลงหน่อยก็เอาลง
แม่ดอกคูณอยู่ทางใดสิย่างไปหาเพิ่น
จัก เอิ้นเบิ่ง
แม่ดอกคูณเด้ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
โอ้กินเรียบร้อยแล้ว
กินเรียบร้อยเลย ได้ไม้มาคอมตัวน่ะเห็ดคางมาซื่อๆ ไม้น้อยเนาะ
หาที่นั่นแหละจึงหาที่หลัง
ในป่าแถวนี้มืดไม้ใหญ่เลยยังแต่ไม้น้อยๆสำแขนนี่เนาะ จะไปได้ขวดถ่านบ่มื้อนี้
บ่ แรง
มื้อแรงพูบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งแม่สะดวงก่อนเนาะบัดนี้ ให้ป้านางเพิ่นตัดพื้นถ่า สิแบกพื้นออกบ่
แบกขึ้นออกพ่อนมีพ่อหลดบ่
สองสามโจมนี่
เอออยู่หน้านอกผูกกระโจมบางใหญ่
อยู่ในนอกสองกองนะของเจ้าอะ
กองใหญ่
พ่อโหลดแล้วหั่นนี่นะ บ่แม่นพื้นบ่โหลดบ่ในนอกเนี่ย
ขึ้นข่อยทางนี้ทางคุณขึ้นแต้ม
กองนะหั่นใด พ่อโหลดอยู่ดอกนะพวกนี้ออกไปนะ
คนละภาคอะ
แม่นแม่น เก่งยังวะ
พัฒนาไปค่ะนั้น
เพิ่น ตัดผู้เดียวก็เก่งเนาะไม่ใหญ่เนาะ หากใครอยู่ไม่อ่อนคันไม่แข็งนี่ปะเจ้าบ่ขาดซ้ำปะนางนี่
เออ
<laughs>
พัฒนาไปหั่นล่ะ
เลยเลย ตอนนี้ก็มาฮอดปลาแต่งกับแม่สะดวงเลยเนาะสบายดี
สบายดี
โอ้ทางไหนเลยไหมทางเข้ามากะโหโขกพานนเข้ามาเนาะบุเข้ามาเมื่อกี้นี่
หกแล้วหักมันอยู่ขาง
ไม่ยังแม่นี่ไม่น้ำนองบ่
ไม่สำคัญ
ไม่สังคำ
เออบ่เป็นคำ
ไม่น้ำนองเดียวนี่คือบ่สู่เห็นเนาะ
มันหมดแล้ว
ดงมขอ
ปลาแตง นี่ต้นนี่ ต้นนะเอาลงเลย
บ่เหนียว
ต้นนี้ยังเลยต้นนี้
โอเคข้ามมันเข้าไป
เอาลงเลยนะมันกระเทินต้นเดียวนะ
เหนียวพี่สัง
โอ้ แม่ผู้ใดเอาลงให้เจ้าแม่อันนี้ บ่อ้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเงาไม้เนาะ บ่กินเด้อลูกน้ำในกระตุกมันจักน้ำอีหยังบ่กินเด้อ เห็นได้จังเอาลงได้อันนี้ไม้บางใหญ่นึงเนาะ จ้างกับเจ้าบักลงไห้เนาะแล้วก็มาเลื่อยเอา มาเลื่อยเอาปลายมัน ถอนมันนี่กะกะเจ้าเลื่อยไห้เนาะ บักใหญ่บักใหญ่ ป้ากะเจ้าเลื่อยจังได้อันนี้แม่ สูงสูงหนึ่งก็เจ้าคือเลื่อยได้ ตกได้ลูก ไผเสียวออกให้แม่บัดนี้ ฮะ กระเจ้าสิมาแบกออกให้บ่นี่ พี่น้องเบิ่งเงามัน เงาไหม อ่ะไผตัดอยู่ทางนี่ ป้าถอนกกมันบักใหญ่เนะ อ่ะมีคนตัดอีกบ่ทางนี้ คือได้ยินเสียงพันอยู่ แม่นบ่บลอดคืออยู่สนทางน่ะ บลอด บลอด บ่แม่น โอ้คนละว่าผู้ใด ลายถอนแห้งเนาะพี่น้องเบิ่งสะดวงสินับจากถอน หนึ่งทางหลังสะดวงเนาะ หนึ่งทอน อันนนอันนี้ สอง สาม สี่เนาะ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองป้าหลายโทนนะลี่นะสิบปลายโทนพูนเนาะ ไม่อันนี้นักนักเลย เพราะว่ามันเป็นไม้แข็งเนาะ ทั้งแข็งแล้วก็ทั้งนักเนาะ แต่ว่าเป็นถ่านนี่เป็นถ่านนี่ดีเนาะเป็นถ่านนี่มันเห็นให้ถ่านนักเนาะ ถ้าไม่เบาเราไปเผามันก็เบาเนาะถ้าไม่นักมันก็นักเนาะ เวลาเรา ไปเผาถ่าน แต่ถ้างามนี่สุดยอดเลยไม้อันนี้ ได้โหลดหนึ่งเลยเด้ ไพ่เสียออกให้เจ้าแม่
สามโหลด
ว่าแม่ ไพ่สีแบกออกให้เจ้า
แม่เองแม่
จะสีแบกเอง ป้าแม่สะดวงสีแบกเองเนาะคือแห้งแท้ พอดีเจ้าทอนหนึ่งป้าแต่งทอนหนึ่งป้าแบกไม่นี่
แหละแน่
<laughs>
ตลอดแน่คอยกันนะวะ
บอกคิดว่าสิแบกออกผู้เดียวคือป้านาง <laughs> ป้านางแล้วแบกออกผู้เดียวได้ป้านางน่ะ
แน่ตลอดแน่ แหละเราไปยังในบ้าน
แล้วขวดถ่านเลย แล้วขวดถ่าน เข้ามากินเห็นแล้วขวดถ่าน
แล้ววันละสิบตัดคืน
ป้าแต่งกับพักผ่อนมาหลายเดือนเลยเนาะ <laughs> ขับป่าตัดพื้นวันนี้ เลื่อยก็คือสีขาว
อืมแล้ว
มันแบกขึ้นคนเองแล้ว
ตัดเอาเมื่อตี้ป้าแต่งปลายมันนี่เสียดาย
มาเลยแม่จะตัด
เอาคืออันไม่เคี้ยวนี่นะ นี่ไม่มาเค้นจอกในค้างมัน
มายังฮะ
มาเบิ่งถ้าแต่งตัดพื้นบอกในลูก เอาทับร้านซะแหละ ร้านก็แห้งหูอยู่ <laughs> อย่าอยู่แห้งไรได้
แม่ลูกแม่อยู่
ทางนี้ง่ายเงิบได้ <laughs> เข้าป่ากระทาสีซบแดงไปลอยอยู่
ไม่
จังหน่อยก็ขาดจังหน่อยก็ขาด มาชงกระเพาะคืออยู่ไกลแถวอยู่พู
มาแบกฟืนนะหันดิ
น บ่ พื้นเจ้าบ่ผักนะ
งาน
อืม ปั้นกันบ่นี่ตัดลำนี่
ของเพิ่นเด้อเลยของเพิ่น
อ้าวบ่ได้ปั้นกันบ่
บ่
คือว่าตัดนำกันซะนะ
ตัดชื่อๆตัดซอย
บ่ <laughs> ตัดซอยกัน
ตัดซอย
อ่าอันนี้ต้นมะหวดเนาะ เป็นหมากแค่นอนนี่ดกเลยนี่ทำสีกิน
เพิ่นไว้ เพิ่นบ้านแล้วเพิ่นแบกแล้วแล้วเพิ่นมาซอยบัด
อ้าวดึงดึงดึง
ข้าต้นไม้มันดึง
ไม่ใช่ละผ่าบ้าน
เด้เด้ ส้นพอ พูดพูดพูดบนอันเอาเรื่อยเจ้านะ
ก็ค่อยเท่เลย
คือสิบ่เมื่อยดอกเนาะอากาศเย็นอยู่
โอ้ยสิเมื่อยบ่เติมพลังมาแล้ว
เติมพลังมาเลย <laughs> เติมกาแฟนม
เติมรอบสองนะสวย
บ่มื้อเช้านี่เฮาซื้อให้เพิ่นเลย ถามเพิ่นว่าบ่ซื้อบ่กาแฟนมบ่มีเงินเพิ่นว่าก็เลยซื้อให้เพิ่นซะมื้อเช้านี่ถุงหนึ่ง
แม่สิซื้อให้อีก
จะซื้อให้อีกบ่ ออกไปจักหน่อยซื้อให้เพิ่นอีก
เออซื้อให้
เพราะมีผู้ตัดพื้นซอยเนาะซื้อให้เพิ่นกิน <laughs> ป้าแต่งกินกาแฟนมหลายหลายเด้อป้าแต่งนี่
บ้านคือ
กินมื้อละสองถุงผู้
ลดความอ้วน
ลดความอ้วนมากินกาแฟนมไหม
แม่นข้าวบ่ต้องกิน
ลดความอ้วน ลดความอ้วนอยู่แต่ว่าจะสิเป็นเบาหวานแต่ว่า
มันอดบ่ได้ที่เห็นไหนไหน
ตัดได้เงินอยู่น่ะ
เออ
มันเติมใจ
งามมาเลย
น่า
เก่งเก่งเก่งชมเซย เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันไข่มดแดงแม่น้องดอกคูณก่อนเนาะ
มาก็พาย
หอดบอนแม่น้องดอกคูณตัดไม้เลยเนาะ อันนี้ก็ไม้เพิ่นเนาะตัดไม้เมื่อดังไพ่หนึ่งเข่าเนาะพี่น้องโดย มือนี้มาสายเดียวเนาะ ป้าทางนี้จนแฟนหมดเนาะ ห้องบริเข้ามาแต่ด้นเลยได้นี่ ใช่อยู่บ่ไข่มดแดงนะ เต็มกระตา แม่มันหรือไข่มันเต็มกระตานะ มิดมิดมิดขุบหนูขุบหนู ป้าเบิกในแม่เฒ่าจะได้ไข่มดแดงนี่เต็มกระตานี่ลูก เต็มกระตาแม่เฒ่าแถว อย่าเฮ็ดลูก เอออันนี้ไข่มดแดงแม่น้องดอกคูณเนาะ เดี๋ยวสิเขี่ยเบิ่งเนาะ อย่าหมอกเด้อนนเด้อหมดครบจะได้ลูกเป็นแม่เป้งเลยเนาะแถว อืม มีแต่แม่มัน มันเป็นเป้งเลย อันนั้นก็พื้นจ้ะบ่
ตกห้างแล้วมันก็เป็นเป้งเลย
ย่างไปลูกย่างไปหมดสิครบนี่ย่างอ่ะ พาอนนท์ออกก่อนหมดสิครบ
ไปหาห้างมันไป
ผู้ใดบอลนั่นไม่เท่านางผู้ใด หั่งสำหัวอนนท์นี่ได้
นี่ได้ยันเสียเย่บ้าน
แม่นบ่โอ้ยแล้วข่าวซองสามมือแล้ว อย่าเตี้ย
หน้าพื้นผู้ใดเฮ้ยนี่เฮ้ย
พื้นครับเบาคำ หั่งนี่ค่ะบ่จะเว้านะ เพราะฉะ ก็จะแย่แล้วเด้หั่งน้อยหั่งนี่เด้สะ บ่มีบ่
มันหากระเห็ดใหม่
นี่เนาะทางเข้าไปเอาพื้นแม่สะดวงกับป้าแต่ง ป้านางเข่าทางนี้ก็ได้เนาะหรือว่าทางหนาเนาะ ไผเนาะตัดพื้นอยู่นี่เนาะ พื้นบาหลอดว่าอยู่ทางนี้ ก๊อกห้างนี่คือบ่ตัดลงก๊อกห้างนี่ ป้าแต่ง คิดว่าผู้ใดมาตัดพื้นป้าแต่งเนาะตัดอยู่ทางในป่ะ เขาก็ได้จะสิแก่ป้าแต่ง มือแรงบ่ ให้แก่ให้บ่หลอดบ่ ให้อนนท์นี่ได้แก่ให้ นนท์ขับรถไทยให้แม่เฒ่าแต่งในโลก
เขาละท้ายถ้าแต่งเดินนอนแรง
ขับรถไทยแก่พื้นให้เฒ่าแต่งแน่ถ้าแต่งบ่เป็นขับรถไทย
ได้ยุครับแต่งหันติ แห้งบ่ถึง
แห้งไปไซคือว่ากินแต่โอมือสองถุง
อ่ามันพืชได้แกง
<laughs> แกงแล้วมันผืดบ่ <laughs> หมากยังปะแต่งอันนี้นะ หมาก
มะเขือ
มันเป็นตาแซ่บแท้อันนี้
มะเขือเขาเอิ่น
เดี๋ยวสิขับไปเบิ่งกันเนาะ มาเกลือบ่ เอามาเบิ่งเด้อ ข้าวป่ากับอนนท์สีขาวนั่น เป็นตาแซ่บแม่งพี่น้อง
มันนอกเขาเอาย่อมผ้า
ย่อมผ่าบ่หมาอัน
งาม
เคยไม้ไผ่ปะแต่งอันนี้ นี่ทอนนี่
ไม่ป้าแตงนี่แหละ
ไม้เจ้าบ่ เสียไปเห็ดเช้าเทียงบ่นี่นะ สื่อคักอะไร
เขาให้เช้าละใหญ่
ให้เห็ดเช้าให้เช้าลายใหญ่ เช้ายาง
เสาหัวเพิ่น
เช้าหัวเพิ่นบ่โอ้
เพิ่นบอกให้ตัดให้
คิดว่าจะสิเอาไปเห็ดเช้าเทียงบ่แม่นเนาะสะ ไม่ดูเลยเนาะนะหรือไม่ติ้ว
น่ะหนีบแล้ว
แบกเมื่อเป็นถอนหญ้าไปนั่นเลยเป็นอะไร
อ่าย่านอยู่ใด วัดเนี่ย
<laughs> ใกล้ๆเทียงหนึ่ง พะนางแบกพื้นออกมาแล้วบ่ ขาดแล้ว โดย กินรถลูกน้ำผาแต่งนะกินรถ
มันคือตาดีแท้
ตาหากิน <laughs> บ่ฮู้บ่ตาหากิน <laughs> เอาและทงอยู่ในนะ
เอาเลยนะ
เท่เว้ยธงทรงนี่
ฮะ
ถ้าตัดพืชนี่แหล้วอะเท่เนาะ <laughs>
เท่บอก
เท่ อันนี้ก็กองพื้นปะนางเนาะ กำลังแบกพื้นออกมาอยู่ตอนนี้ <laughs> แบกผู้เดียวไม่บักใหญ่ๆอันนี้ก็รับกับแบกผู้เดียวแล้วเนาะเก่ง
เก่งปะ
เก่งแห้ง
เก่งแห้งนะ
ระวังแต่ล่มอยู่น้ำป่าก็แล้วกัน <laughs> เก่งเก่งเก่งสมเสย อันนี้ก็พื้นปลาแต่งเนาะทางนี้ปลาแต่งคือได้พื้นน้อยแท้ทางนี้
เป็นไงเทน้ำเมื่อแล้ว
พื้นใหญ่เพิ่นน้ำเมื่อหรอบ่ ของปลาแต่ง ของปลานางนี่มีแต่ไม้เบาๆมีแต่ไม้มากอก
ไม่เบา
กอกเลื่อมแล้วก็กอกกินหมากนะพี่น้อง โดย
อีกห้องแข็งมันเมื่อย
สิ่งของแข็งมันเมื่อย <laughs> โดย
หลีกของแข็งมันเมื่อยหลีกของอ่อนก็
นี่ นี่ของอ่อนก็แม่นบ่ โดย บัดนี้สะดวกกับสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องกับสิไปไปแบกพื้นซอยปะนางเพิ่นเนาะญาติเพิ่นของเครือล้ม <laughs> โดยฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวกในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกให้คลิปต่อไปเนาะโดย ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจบที่บ่ข้ามโฆษณาเอฟ
ขอให้เนาะ
ซี สุขุสุคนซื้อได้ขายมานเนาะพี่น้องโดย จากคลิปนี้สะดวกเขาต่อไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีปะนาง
สบายดี
สบายดี